นิทานเรื่อง เจ้ากระต่ายน้อยกับดอกไม้แห่งความกล้าหาญ ณ เช้าวันหนึ่งในทุ่งหญ้าเขียวขจีท่ามกลางสายลมอ่อนๆที่พัดผ่านและเสียงนกร้องเจื้อยแจ้ว เจ้ากระต่ายน้อยชื่อโบโบกำลังวิ่งเล่นอย่างมีความสุข เขากระโดดโลดเต้นไปรอบๆดอกไม้หลากสีสูดกลิ่นหอม แต่ในใจลึกๆแล้วเขายังไม่เคยออกจากบริเวณบ้านของตัวเองเลย เพราะเขากลัวป่าลึก ตอนสายวันเดียวกันโบโบได้พบกับเพื่อนๆอย่างเต่าทอมมี่ผู้เชื่องช้า และกระรอกน้อยสควีกจอมซุกซนทั้งสามเล่นซ่อนหากันในป่าข้างบ้าน พวกเขาหัวเราะเสียงดังวิ่งไล่จับกันความสุขในยามเช้า แบบนี้ทำให้หัวใจโบโบอบอุ่นเสมอ เมื่อพระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้านกฮูกเฒ่าชื่อโฮวิบิน มาเกาะบนกิ่งไม้สูง และเริ่มเล่าเรื่องราวลึกลับในตำนานให้พวกสัตว์น้อยฟัง ณ ใจกลางป่าลึกมีดอกไม้เรืองแสงที่เรียกว่าดอกไม้แห่งความกล้าหาญ มันจะปรากฏเฉพาะกับผู้ที่มีหัวใจกล้าและบริสุทธิ์ เสียงของนกฮูกเฒ่าดูขลังจนโบโบและเพื่อนๆตาโตด้วยความตื่นเต้นหัวใจของโบโบเริ่มเต้นแรงและในใจเขาเริ่มตั้งคำถาม ถ้าเราไปหามันได้จริงเราจะกล้าพอไหม เมื่อโบโบนอนหลับ ดวงตาเขาค่อยๆปิดลง พร้อมเสียงลมหายใจเบาๆ เขาฝันว่าเขาลอยอยู่บนก้อนเมฆสีขาวนุ่มๆ ท่ามกลางท้องฟ้ายามค่ำที่เต็มไปด้วยดาวระยิบระยับ ในฝันนั้นเขาเห็นตัวเองบินผ่านภูเขาแม่น้ำและต้นไม้สูงใหญ่ จนไปถึงป่าลึกที่มีแสงทองส่องประกายออกมาจากกลางป่า นั่นคือดอกไม้แห่งความกล้าหาญโบโบเอื้อมมือไป แต่ก่อนที่เขาจะสัมผัสมัน เขาก็ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ เช้าวันรุ่งขึ้น โบโบตื่นแต่เช้า เก็บกระเป๋าใบเล็กๆ ใส่แครอทแห้งและขวดน้ำ แล้วออกเดินทางโดยไม่บอกใคร เขาเดินลึกเข้าไปในป่าที่เขาไม่เคยเหยียบย่างมาก่อน ใบไม้ร่วงลงมาจากต้นไม้เป็นระยะ เสียงกรอบแกรบใต้เท้าและแสงแดดลอดผ่านยอดไม้ ทำให้ทั้งตื่นเต้นและกลัว แต่โบโบก็กัดฟันเดินต่อ เขาไม่รู้ว่าเส้นทางจะพาเขาไปที่ไหน แต่เขารู้ว่าหัวใจเขากำลังเต้นเพื่อบางสิ่งที่สำคัญ ขณะเดินไปได้ไม่ไกลโบโบก็ต้องหยุดชะงัก เพราะมีงูตัวหนึ่งนอนขวางทางอยู่ งูตัวนี้ชื่อสลิงกี้และมันแค่รู้สึกเหงา เพราะไม่มีใครกล้าคุยกับมัน โบเรียนรู้ว่าบางสิ่งที่เรากลัวอาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด ระหว่างทางโบโบต้องเจอกับสะพานไม้เก่าแก่ ที่ทอดข้ามหุบเหวลึกลมพัดแรง จนสะพานโยกไปมาโบโบยืนอยู่ที่ปลายสะพานตัวสั่นเล็กน้อย เขาหลับตาหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆเดินข้ามทีละก้าวเสียงไม้ลั่นเอียดอาด แต่เขาไม่หยุด เขาเชื่อว่าถ้าเขากล้าเขาจะผ่าน มันไปได้ และสุดท้ายเขาก็ข้ามไปถึงอีกฝั่งได้สำเร็จ แต่เมื่อเข้าไปลึกกว่านั้นเส้นทางกลับไม่เหมือนที่เขาคิด โบโบ เผลอเดินหลงทางเข้าไปในพื้นที่ป่าที่เต็มไปด้วยเห็ดเรืองแสงหลากสีสัน ทุกอย่างดูเงียบงันและลึกลับ ในที่สุดก็มาถึงต้นไม้ใหญ่ใจกลางป่าที่มีโพรงกว้างและมีแสงสีทองส่องออกมาจากด้านในโบโบ เดินเข้าไปช้าๆ โบโบค่อยๆ เอื้อมมือไปสัมผัสและในตอนนั้นเขารู้สึกว่าหัวใจเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล เขาไม่ได้กลัวเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เมื่อโบโบและเพื่อนๆ กลับถึงบ้านทุ่งหญ้าเขียวขจีก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิม ค่ำคืนนั้นมีการเฉลิมฉลองเล็กๆในทุ่งหญ้าทุกตัวสัตว์ช่วยกันจัดงานเลี้ยงด้วยดอกไม้ ของขวัญและแสงไฟระยิบระยับโบโบยืนท่ามกลางเพื่อนๆ และกล่าวขอบคุณทุกคน วันนี้เราเรียนรู้ว่าความกล้าหาญไม่ใช่การไม่มีความกลัว แต่คือการเดินไปข้างหน้าแม้จะกลัวก็ตาม ทุกคนตบมือและนิทานเรื่องนี้ก็กลายเป็นตำนานบทใหม่ในป่าเล็กๆแห่งนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัวเลย แต่คือการกล้าก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าเราจะยังรู้สึกกลัวอยู่ก็ตาม บางครั้ง สิ่งที่เรากลัวอาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และเราจะเติบโตขึ้นเมื่อเราได้เผชิญกับความกลัวนั้นด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง